ร่วมบันทึกเบื้องลึกเบื้องหลังโดยสำนักงานคณะกรรมการกสทช. AIS 3G ปตท. และนี่คือแผนเผชิญเหตุที่ทหารต้องเตรียมความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงครับ ไม่ว่าจะทำอะไรหรืออยู่ส่วนไหนของฐานก็ตามเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นเจ้าหน้าที่ทุกนายจะต้องคว้าปืนหมวกและเสื้อเกราะเข้าจุดประจำที่ถูกวางเอาไว้เพื่อเตรียมรับคำสั่งในการเผชิญเหตุ
กินข้าวอะไรได้ปกติเนาะครับ กินข้าวปกติ เจ็บคอได้ไหมเจ็บคอไหมเจ็บ
ไม่
ไม่เจ็บปวดตรงไหนครับ ข้างเดียวเหรอ เดี๋ยวผมเอายานวดไว้ให้ เวลาปวดแล้วกันเนาะคลายเส้น
หมอเดินเท้าเป็นอีกภารกิจหนึ่งของทหารนอกจากการดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่แล้วยังต้องดูแลสุขภาพและตรวจรักษาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นของประชาชนในพื้นที่อีกด้วย
หมอมียาไข้ของน้องไหม
มีครับ
ไข้หนักเลยนี่
มีครับไหนอันนี้ขอดูหน่อยขอชั่งน้ำหนัก
เป็นยังไงมาครับ
Ada mana ni?
Gata. Mahal dulu sakit pinggang.
Gatal mana?
Gata apa kita tubuh?
คันตามตัว
คันนะคันตามตัวใช่ไหมฮะไหนตรงไหนเอ่ย
Mana masalah ini?
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะสลับสับเปลี่ยนกันลงพื้นที่ตามแหล่งชุมชนซึ่งสามารถตรวจรักษาได้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น อีกภารกิจหนึ่งของทหารก็คือการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับคนในพื้นที่ การสร้างมวลชนจะมีการจัดกิจกรรมหลากหลายเช่นการจัดการแข่งขันกีฬาตาดีกาสัมพันธ์ การร่วมพบปะประชาชนในพื้นที่และผู้นำศาสนา
ณเวลานี้ กินเวลาเกือบ2 ปีแล้วนะครับที่เรามาอยู่ที่นี่จะมีบางคนบอกว่าหมู่บ้านไอกระแซเป็นหมู่บ้านสีแดง แต่ณวันนี้ผมมองไม่เห็นสีแดงเลยครับมองเห็นแต่สีชมพูสิ่งที่จะช่วยยืนยันความแน่นแฟ้นหรือความสามัคคีนั่นก็คือ เหตุการณ์ไม่มีเลยนะครับแต่เราก็ อย่าได้ไว้วางใจเราก็ ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ที่ได้ เสียสละเวลามีค่า
การประชุมร่วมสภาสันติสุขระหว่างตัวแทนภาครัฐและผู้นำชุมชน
มา สำหรับการประชุมสภาสันติสุขนั้นเป็นการบูรณาการกำลังทุกภาคส่วน เพื่อรับรู้รับทราบปัญหา เกี่ยวกับพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่นะครับเป็นการสร้างโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐต่างๆได้เข้ามา รับทราบปัญหา ในพื้นที่อย่างแท้จริงนะครับ
เหล่านี้ล้วนเป็นภารกิจในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบที่ปลายด้ามขวานของไทยตามยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
ในหัวข้อของการเข้าใจเนี่ยคือเราต้องเข้าใจถึงสภาพปัญหาที่แท้จริง เข้าใจถึงงานที่เราจะทำรวมถึงเข้าใจถึงประชาชนในพื้นที่ว่าเขาต้องการอะไรยังไง นะครับมันก็จะนำไปสู่ถึงยุทธศาสตร์ที่2ว่าเข้าถึง นะคือเราต้องเข้าถึงสภาพภูมิประเทศทุกพื้นที่ที่เรารับผิดชอบต้องเข้า ให้ทุกพื้นที่จริงๆนะครับแล้วก็รวมถึงเข้าถึงจิตใจของประชาชนในพื้นที่เพื่อนำไปสู่ยุทธศาสตร์สุดท้ายคือการพัฒนา การที่เราจะพัฒนาได้อย่างยั่งยืนคือเราต้อง บูรณาการร่วมทุกฝ่ายอย่างสมดุลแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ชาวบ้านเขาจะอยู่ได้เมื่อเราต้องถอนกำลังออกครับ
วัน
จ้า
คิดฮอดอยู่บ่ คิดฮอดอ้ายอยู่บ่
คิดฮอดแล้วเนาะ
เป็นห่วงอยู่
จ้า
อ่า
แล้วอ้วนออกทำงานดูแลตัวเองด้วยนะเขาเป็นห่วง นะครับ
อืม ครับ
ตั้งใจทำงานด้วยนะ สู้ๆ
ครับ ครับ
กำลังใจจากแนวหลังเป็นส่วนสำคัญที่คอยผลักดันให้ชายชาติทหารในพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างระมัดระวังโดยหวังว่าเมื่อวันหนึ่งเหตุการณ์สงบจะได้กลับไปทำหน้าที่ดูแลครอบครัว
เรียนเถอะน้อง
ผมเลือกที่จะลงมาปฏิบัติงานที่นี่ ครับ ก็ ถ้าทุกคนคิดว่า ทหารทุกคนนะครับคิดว่าไปกลับไปดูแลทางบ้าน พื้นที่ตรงนี้ก็จะไม่มีคนดูแลครับ
รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับและอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการเข้ามารู้เข้ามาซึมซับเข้ามาศึกษาปัญหาของที่นี่ว่ามันเป็นยังไง เพื่อจะ ค่อยๆช่วยกันพัฒนาแล้วก็แก้ไขกันต่อไปนะครับ
เข้มข้นจริงว่ะมื้อนี้ แซ่บไปเลยได้มั้ยเนี่ย
ความอบอุ่นของเพื่อนร่วมรบที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน จะคอยเติมกำลังใจให้แก่กัน เป็นอีกหนึ่งความจดจำของเพื่อน พี่น้องและนาย
3หน้าบ้านให้เข้าตรวจโดยละเอียด24นี้
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามงานสืบสวนสอบสวนคดีสำคัญของเจ้าหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
เดี๋ยวให้แบ๊กเข้าไปคุยก่อนเดี๋ยวก่อนให้แบ๊กเข้าไปคุยก่อน
เดินออกมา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 